ประเทศไทย ดินแดนที่ทั่วโลกต่างขนานนามให้ว่า สยามเมืองยิ้ม แต่ในวันนี้ กลับกึกก้องไปด้วยเสียงของประชาชน ที่แสดงถึงความปวดร้าวในหัวใจ จากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น อย่างไม่ทันตั้งตัว
ค่ะคุณพิมพ์ณภัทรคะกทมได้ประกาศสั่งปิด 5 สถานที่เพิ่มเติมค่ะ ทั้งสนามแข่งขันสนามเด็กเล่น
เราจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจบรรยากาศตามตลาดใหญ่ๆ
วันนี้ศูนย์การค้า ศูนย์ช้อปปิ้ง ตลาดนัด เงียบเหงา
โควิด -19 วิกฤตการณ์โรคระบาดครั้งใหญ่ในรอบหลายทศวรรษที่แพร่กระจายไปทั่วโลก และก็นับว่าเป็นฝันร้ายของไทยที่ไม่อาจเลี่ยงได้
ประเทศไทยยังคงพบผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้เพิ่มขึ้นจาก 2 วันที่ผ่านมานะคะ รวมถึงมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก 1 ศพ รวมเป็น 7 ศพแล้วค่ะ
อิตาลีตอนนี้นะครับยอดของผู้เสียชีวิตเนี่ยทะลุ 10,000 ไปแล้วนะฮะ
ผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ทั้งทางตรงและทางอ้อม ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตทุกคนไปมาก จนห่างไกลจากความเคยชิน ความเสียหายขยายเป็นวงกว้าง หลายธุรกิจต้องปิดตัวลงชั่วคราวอย่างไม่มีกำหนด สายการบินต่างๆ ที่ประกาศยกเลิกเที่ยวบิน แม้กระทั่งคนที่เรียกตัวเองได้ว่า ใช้ชีวิตแบบหาเช้ากินค่ำที่ต่างคนต่างต้องเสียสละส่วนตัวเพื่อส่วนรวมร่วมกัน จนกว่ามรสุมแห่งฝันร้ายเหล่านี้ จะถึงวันคลี่คลาย กระทรวงพาณิชย์อีกหนึ่งกระทรวงที่คอยดูแลปากท้องของประชาชน และพร้อมเดินเคียงคู่ประชาชนในทุกๆสถานการณ์ ที่วันนี้พร้อมส่งมอบความสะดวกแก่ผู้เสียสละส่วนตัวเพื่อส่วนรวม อยู่บ้าน กักเชื้อ เพื่อชาติ ด้วยคาราวานรถพุ่มพวงธงฟ้าเคลื่อนที่ บริการประชาชนถึงหน้าบ้าน
โครงการคาราวานธงฟ้าฝ่าภัยโควิด จะเรียกว่ารถพุ่มพวงก็ได้ ที่เข้าร่วมโครงการกับกรมการค้าภายในของกระทรวงพาณิชย์นำสินค้าราคาประหยัด 7 รายการด้วยกัน เพื่อไปให้บริการถึงหมู่บ้านแล้วก็ชุมชน
เราห่วงใยและพร้อมที่จะสนับสนุนให้พี่น้องคนไทยอยู่บ้านเพื่อห่างไกลโควิด -19
เอาของอาหารสดไข่เป็ดแล้วก็มาม่ามาขายให้ถึงหน้าบ้านค่ะ
คือเขาปลอดภัยด้วยไม่ต้องออกไปข้างนอกเรามาส่งถึงหน้าบ้าน
ขอขอบคุณกรมการค้าภายในที่ให้ของราคาถูกดีใจ ที่ได้ตรงนี้มาให้ลูกค้าตอบแทนลูกค้าค่ะ
นับเป็นภาพของความสุขที่แสดงให้เห็นถึงการร่วมสู้ที่ไม่เคยละสายตาจากคนไทยทุกคน และแน่นอนว่าท่ามกลางสภาวะเช่นนี้ น้ำใจและความร่วมมือร่วมใจของทุกคน จะทำให้เราผ่านมันได้เร็วขึ้น และเมื่อเมฆฝนแห่งนี้คลี่คลาย เราจะกลับมายิ้มให้กันอีกครั้ง
ขอบคุณมากจริงๆนะคะสำหรับ กรมการค้าภายในที่ได้ดูแลทุกส่วนทุกที่ทุกซอกทุกซอยนะคะ
มีกำลังใจมากขึ้นพร้อมที่จะช่วยเหลือและต่อสู้กันต่อไปอะค่ะ
ขอขอบคุณกรมการค้าภายในครับที่มีไข่มีรถกับข้าวมาให้ถึงที่บ้านแล้วก็ไข่ก็ราคาถูกกว่าท้องตลาดมากครับ ครับผมขอบคุณครับ